เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาแจ้งข่าวหรืออัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ โดยโรงงานน้ำตาลเขตภาคอีสานได้ทยอยแจ้งเปิดหีบอ้อยปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด โดยทำประกาศและหนังสือแจ้งกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย หน่วยงานราชการชุมชนในพื้นที่ โดยจะเริ่มเปิดหีบอ้อยตั้งแต่วันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ จะต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดกับโรงงานน้ำตาลที่ท่านเป็นคู่สัญญาส่งอ้อยหรือเปิดโควต้าไว้ร่วมกันตัดอ้อยสด ตัดอ้อยไม่ยอดยาวไม่ปนหินดินทรายบรรทุกตามความสูงที่กำหนดนะคะลำดับต่อไปเรามาดูรายละเอียดของแต่ละโรงงานที่เปิดหีบอ้อยนะคะ ว่าเบื้องต้นมีโรงงานไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่โรงงานน้ำตาลสีคิ้ว โดยจะเปิดหีบอ้อยปี หกเจ็ดทับหกแปด รับแจ้งคิวในวันพุธที่ สี่ ธันวาคม เก้านาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็จะเริ่มหีบอ้อยในวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไปต่อโรงงานน้ำตาลพิมายนะคะ ก็ได้ประกาศแจ้งกำหนดวันเปิดหีบอ้อยประจำปี หกเจ็ดทับหกแปด โดยประกาศเปิดรับอ้อยในวันอังคารที่ สาม ธันวาคม หกนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็จะเริ่มหีบอ้อยในวันศุกร์ที่ หก ธันวาคมนะคะ ไปต่อบริษัทน้ำตาลเอราวัณจำกัดนะคะ ก็ได้เปิดรับอ้อยจุดขนถ่ายวันอังคารที่ สาม ธันวาคม แปดนาฬิกาเป็นต้นไป รับแจ้งคิวในโรงงานพุธที่ สี่ ธันวาคม แปดนาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มหีบอ้อยศุกร์ที่ หก ธันวาคม เวลาหลังเที่ยงคืนของคืนวันที่ ห้า ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัดนะคะ โดยจะเริ่มรับรถบรรทุกอ้อยที่โรงงานและสถานีขนถ่ายอ้อย คิวเทอ้อยเสรีในวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มทำการหีบอ้อยศุกร์ที่ หก ธันวาคม เก้านาฬิกาเก้าวินาทีเป็นต้นไปนะคะ บริษัทน้ำตาลสุรินทร์จำกัดก็ได้ประกาศแจ้งเปิดรับอ้อยในวันพุธที่ สี่ ธันวาคม หกนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็จะเริ่มหีบอ้อยในวันศุกร์ที่หก ธันวาคมนะคะ โรงงานน้ำตาลคอนบุรีนะคะ รับแจ้งคิวในวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็จะเริ่มหีบอ้อยวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคมนะคะ บริษัทสหเรืองจำกัดนะคะ เริ่มหีบอ้อย หก ธันวาคม เริ่มรับอ้อยในวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะคะ รับแจ้งคิววันที่ ห้า ธันวาคม แปดนาฬิกาเป็นต้นไป และก็เริ่มหีบอ้อยศุกร์ที่ หก ธันวาคม หกนาฬิกาเป็นต้นไป โรงงานไทยรุ่งเรืองคอร์ปอเรชั่นนะคะ น้ำตาลลินบ้านไร่ รับรถอ้อยที่โรงงานและสถานีขนถ่าย ศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม เก้านาฬิกาเป็นต้นไป และก็เริ่มหีบอ้อยอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปนะคะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นสำหรับโรงงานน้ำตาลที่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์การเปิดหีบอ้อยปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะคะ โดยได้ทำประกาศและหนังสือแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย หน่วยงานราชการชุมชนในพื้นที่ โดยจะเริ่มเปิดเริ่มหีบอ้อยกันในวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ อัปเดตล่าสุดวันนี้ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด